สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับนิยายรักเรื่องดวงใจมาเฟียในตอนที่ 14 เรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไงต่อนั้น ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ เวลาต่อมา ผมกำลังแต่งตัวอยู่ ตอนที่ได้ยินเสียงเคาะประตู และหัวของเขาก็โผล่ขึ้นมาทางประตู ผมโบกมือให้เขาเข้ามา เขาดูประหม่า มันช่างดูน่ารักจังเลย ทำไมนายถึงดูเหมือนคนกำลังจะหมดสติล่ะ แมตตี้ ผมถามแบบหัวเราะ แล้วเขาก็ยิ้ม มาที่นี่แล้วช่วยฉันเลือกระหว่างสองชุดนี้สิ ผมพูด และเขาก็เข้าใกล้การเลือกชุดที่ผมจะเข้าไปจริงๆ นายดูเกร็งๆนะ ผมวางชุดที่กำลังขยับเข้ามาหาเขา แล้วเขาก็ถอยขาไปกระแทกเตียงจนเขานั่งลง ผมยิ้มแล้วผลักเขาขึ้นไปบนเตียง คาร์ลอส เขาพูดตะกุกตะกัก ว่าไงที่รัก ผมตอบพร้อมกับกัดริมฝีปากล่างของผมอย่างอ่อนหวาน ขณะที่เขามองดู แล้วผมก็โน้มตัวไปจับภาพสีชมพูที่สมบูรณ์แบบของเขา เขาครางเข้าไปในปากของผม แล้วผมก็ดันเข่าของผมไประหว่างขาของเขา และพบว่าเขากำลังเล่นกีฬาอย่างหนักอยู่แล้ว ผมถอยออกไป แล้วเขาก็หันหน้าไปทางด้านข้าง จนหน้าขึ้นสีแดงระเรื่อ เราควรไปแล้วนะ เดี๋ยวคุณจะสาย เขาพูดอย่างเชื่องช้า แล้วผมก็โน้มตัวลงไปสัมผัส จูบที่คอของเขา ฉันเป็นเจ้านาย นายจำได้ใช่ไหม ผมกระซิบ พลางถูเข่าของผมกับเขาอย่างแรง เพื่อให้เขาโค้งและดึงผมลงไปที่เอวของเขา ผมหัวเราะเบาๆ กัดติ่งหูของเขา ฉันเองไม่คิดนะ ว่านายพร้อมจะไปเหมือนกัน ฉันต้องดูแลเรื่องนั้น ผมส่งเสียงพึมพำอย่างเย้ายวนใจ และหย่อนมือไปในบางอย่าง และเขาก็ขยับสะโพกมาบดที่มือผม คาร์ลอส เดี๋ยวสิ เขากระซิบแล้วเอนศีรษะกลับลงไปที่หมอน แมตตี้ ตอนเนี้ย นายดูสวยมากเลยนะ ผมพูดพร้อมกับกัดฟัน พยายามอย่างหนักที่จะไม่ทำให้เขาตกเตียงในทันที ผมเริ่มถอดเข็มขัดของเขาออก แล้วดึงกางเกงของเขาลง เดี๋ยว หยุดก่อน เขาพยายาม แต่ผมก็จับมือเขาเอาไว้ <laughs> นายแน่ใจเหรอ ว่าอยากให้ฉันหยุด ผมขอจูบระหว่างกางเกงรัดรูปของเขา และเขาก็ครางว่า ผมไม่คิดอย่างนั้น ผมยิ้มอย่างภาคภูมิใจในตัวเอง และหยิบเอาชิ้นเนื้อของเขาเข้าปาก ทำให้เขากำหมัดผ้าปูที่นอน ไอ้บ้า เขางอสะโพกแล้วปล่อยผ้าผืนนี้โดยวางมือของเขาไว้บนหัวของผม และคว้าผมไว้หนึ่งกำมือ คาร์ลอส ที่รัก ผม เขาพูดตะกุกตะกักหลังจากนั้นไม่กี่นาที ไม่เป็นไรที่รัก ปลดปล่อยมันเถอะ ผมดึงเขาออกจากปากเพื่อพูด และให้เขาดูดกลับแรงๆอย่างรวดเร็ว และสุดท้ายก็ไปที่หลังคอของผม และเขาก็สั่นเทากรีดร้อง คาร์ลอส ผมกลืนภาระของเขา และจับสะโพกของเขาให้อยู่กับที่ ผมหันหน้ากลับไปหาเขาแล้วจูบเขาแรงๆ เป็นยังไงบ้าง ผมถามพลางมองตาเขา มันเหลือเชื่อเลย คุณ เขาหยุดและจูบผมแรงขึ้น จนผมหัวเราะคิกคัก ตอนนี้เราควรไปได้แล้ว ผมพูดและลุกขึ้น แล้วเขาก็จ้องมองผมด้วยสายตาแปลกๆ เป็นอะไรหรือเปล่า ผมถามอย่างกังวลเล็กน้อย ผมก็อยากทำให้คุณพอใจเหมือนกัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ผมโน้มตัวลงมากระซิบข้างหูเขา เชื่อฉันสิ นายเนี่ยเหมือนลูกแมวจริงๆ ผมจิกและขยิบตาให้เขา แล้วหยิบสูทของผม ทำให้เขามึนงง เวลาต่อมา บางอย่างเกี่ยวกับเขาที่ต้องการทำให้ผมพอใจ ทำให้ผมมีสมาธิในการทำงานได้ยาก ผมมีการประชุมตามปกติ แต่มันก็ยากเกินไปที่จะดึงเขาออกจากหัวของผมเมื่อเขาอยู่ข้างๆผมตลอดเวลา ผมต้องการเขา มันแย่มาก แต่ผมก็รู้ด้วยว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขา และผมจะต้องใช้เวลาและไม่ทำให้เขาอึดอัด ผมต้องยอมรับว่าผมมีความสุขมากที่ได้เป็นคนแรกและเป็นของเขา ผมชอบความคิดที่ถูกฝังลึกลงไปในมาเทโอ ในขณะที่เขา คุณจะเอาสติออกจากรางน้ำสักวินาทีได้ไหม สมองของผมมันกำลังหัวเราะ โชคดีที่การประชุมครั้งล่าสุดจบลงในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แล้วเราก็ออกเดินทางไปที่คฤหาสน์แล้ว เขานั่งตรงข้ามผม และผมก็หวังว่าผมจะไม่ต้องการบอดี้การ์ดมากมายสักขนาดหนึ่ง ผมคงจะมีเขาอยู่ที่นี่ตอนนี้ ไปด้วยกันนะ ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อกลับมาถึงคฤหาสน์และรีบไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาอย่างเร่งรีบ ผมได้ยินเขาร้องเพลงตอนอาบน้ำ และผมก็ค่อยๆล็อกประตูตามหลัง จริงๆแล้วเขาให้กุญแจมากับผม ผมจะได้ไม่ต้องคลานไปรอบๆ อย่างที่เขาพูดถึงอีกต่อไป ผมถอดเสื้อและกางเกงวอร์มออกแล้วเดินไปห้องน้ำด้วยเท้าเปล่า ผมเดินด้วยปลายเท้าอย่างเงียบๆ ย่องเบาๆ นี่ ผมได้ยินนะว่าคุณเข้ามาคาร์ลอส อย่าพยายามอะไรเลย ผมหยุดขณะที่ตัวเองกำลังจะทำให้เขากลัวด้วยม่านอาบน้ำที่จะแกล้งทำเป็นผี เขาทำแบบนั้นได้ยังไง ผมหัวเราะแล้วเดินเข้าไปอาบน้ำ ดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นผม แล้วเขาก็หันหลังกลับอย่างรวดเร็ว เมื่อเขารู้ว่าผมเปลือยเปล่าโดยสิ้นเชิง และเขาก็มองเห็นสมาชิกของผมที่ได้รับความสนใจอยู่แล้ว เอาน่า ยังไม่หายอายอีกเหรอ มันเป็นของคุณนะ รู้ไหม ร่างกายผมเนี่ย ผมอยากให้คุณสัมผัสมัน ผมพูดแล้วพลิกตัวเขา แล้วหันมือไปทางมัน แล้วขยับขึ้นลง แล้วโน้มตัวไปจับปากของเขา ผมก้มหน้าลงขณะถอนจูบเพื่อคราง แบบนั้นแหละ อย่าหยุดนะ ผมพึมพำและเกือบจะกระโดดเมื่อรู้สึกว่าลิ้นอุ่นๆเปียกๆ แม่ง ที่รัก ผมมองลงไปและพบว่ามาเตโอกำลังคุกเข่ามองผมด้วยสายตาที่ไร้เดียงสาของเขา และผมก็แตะแก้มของเขาอย่างช้าๆ และเขาก็ดึงผมออกจากปากของเขา ผมไม่เคยทำมาก่อนเลย นายทำได้ดีมากที่รัก ผมให้กำลังใจและเขาก็ยิ้มให้ผมกลับเข้าไปในปากอันอบอุ่นของเขา และผมก็คำรามออกมา แมตตี้ ปากของนาย ผมพูดอย่างหอบหายใจ และเริ่มบางอย่างกับเขา โดยเอามือไปแตะที่ตำแหน่งของเขา ซึ่งผมกำแน่นบนเส้นผมของเขานั้น และผมก็ได้ยิงเมล็ดพืชของผมเข้าไปในปากของเขา ขณะที่เขาเองพยายามกลืนมันลงไป มานี่สิแมตตี้ ผมดึงเขาขึ้นมาให้ลุกขึ้น และเขาก็หน้าแดงกับผม แล้วกระแทกริมฝีปากของผมเข้าหาเขา เราทั้งคู่ต่างก็ครางชิมมัน คุณเต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจ ผมกระซิบจูบเขาครั้งสุดท้าย สำหรับคนที่ไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน เขารู้ว่าต้องทำยังไง เขาเป็นคนเรียนรู้รวดเร็ว ผมถูกกอดหลังจากอาบน้ำร้อน หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็เข้านอน ผมรู้สึกว่ามีมือมาบีบผมในกางเกงในของผม และลืมตาขึ้นมาอย่างเกียจคร้าน แมตตี้นั่งคร่อมผมด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า ช่างดูงดงามยิ่งขึ้นภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องผ่านเขาตอนนี้ เขายิ้มให้กับผม แมตตี้ ทำอะไรเนะ่ะ รอยยิ้มของเขากว้างขึ้น แล้วเขาก็บดขยี้ผมช้าๆ ผมต้องการคุณ คาร์ลอส เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อนั้น ติดตามต่อได้ในตอนหน้า ห้ามพลาดนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ที่มอบเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ